ดูคลิปเคลือบแก้วมากันเยอะแล้วใช่ไหมครับ เปลี่ยนมาดูขัดสีลบรอยแบบเต็มระบบกันบ้างดีกว่า พูดง่ายๆนะฮะ8กว่าขั้นตอน แต่เราไม่ได้ทำ8ขั้นตอนให้นะฮะ เราทำเป็น 10 ขั้นตอนเลย ตอนแรกนะฮะก็จะมีล้างสีดูดฝุ่น หลังจากนั้นเราก็นำยางมะตอยยางไม้ลูบดินน้ำมันนะฮะ ขัดหยาบขัดละเอียดขัดชักเงา แล้วก็ขัดเคลือบสีนะครับผม ก็เคลือบสเปรย์ดีแว็กให้อีก คือแบบโอ้โห อย่างคุ้มเลยนะครับผมที่ไม่อยากรอนานนะฮะ ผมแนะนำชุดโปรโมชั่นตัวนี้เลย สุดคุ้มราคาแสนถูก ผลงานออกมาแสนจะดีเลยนะครับที่อยากให้รถเงาสวยๆฉ่ำๆนะฮะผมแนะนำเลยโปรนี้ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนลูบดินน้ำมันนะครับผมลูบดินน้ำมันเราก็จะถูแนวขวางแล้วก็แนวเฉียงอีกหนึ่งที พูดง่ายๆก็เหมือนการเคลือบแก้วนะครับผมระบบคล้ายๆกันหรือจะเหมือนขั้นตอนล้างรถ basic รุ่นใหม่ของผมนะฮะจากนั้นเราก็ถอยรถมาไปช่องแห้งก็นำรถไปเป่าแห้งแล้วก็เช็ดฝุ่นเป่าฝุ่นนะฮะดูดฝุ่นเราก็จะดูดประมาณนี้นะฮะแว็กภายในเราก็จะแว็กประมาณนี้เลยแต่เราจะแถมแปรงหน่อยๆนะครับบางท่านอาจจะมีฝุ่นตามคราบตามมุมประมาณนี้เราก็นำเก็บออกให้นะครับผมแต่ถ้ารอยสกปรกเยอะจนเกินไปผมแนะนำสปาภายในหรือ detail ข้างในใหม่นะฮะถังน้ำมันเราก็ไม่ควรพลาดใช้โปรโมชั่นชุดใหญ่แล้วเราก็จัดชุดใหญ่ให้ครับผมหลังจากนั้นเราก็เต็มตัวขัดสีได้เลยอันนี้เป็นขั้นตอนจบนะฮะแต่เราตัดมาให้ดูก่อนก็จะเงาเงาสวยๆฉ่ำๆประมาณนี้เลยพอดีผมตัดคลิปเต็มไว้ในกล้องนะครับผมแต่ดันลบไปเสียงั้นได้ภาพบางส่วนมาประมาณนี้นะฮะคลิปใครที่มาใช้บริการและไม่ได้ตัดต่อผมกำลังกู้คืนอยู่นะฮะรอรับชมสักพักหนึ่งผมพยายามตัดทุกคันพยายามถ่ายลงทุกคันนะฮะทีก็คิดคำพูดไม่ได้เลยต้องขายแบบตรงๆประมาณนี้ครับมุกถามว่ามีไหมก็มีอยู่นะฮะแต่ถ้าจะใช้มุกมาเล่นนะฮะผมต้องมีความคิดและก็มีลูกค้าหยอกล้อหยอกเล่นนะครับผมถ่ายเห็นหน้าได้ถ่ายเล่นได้นะฮะคลิปมันอาจจะดูน่าดูกว่านี้นี้มีแต่คลิปงานโดยตรงก็ไม่สามารถจะเล่นมุกได้คลิปอาจจะไม่ค่อยน่าดูน่าฟังสักเท่าไหร่นะฮะเป็นเชิงขายเสียมากกว่าแต่ได้ความรู้ไปเน้นๆนะฮะใครที่ไม่ได้มาใช้บริการที่ร้านผมอยากจะใช้บริการแถวบ้านท่านดูคลิปผมบ่อยๆและเป็นแนวทางไปดูร้านแถวนั้นนะฮะว่าขั้นตอนทำประมาณนี้หรือเปล่าเราสามารถทักท้วงได้ว่าเราดูคลิปผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับได้ทั้งความรู้และได้ทั้งประสบการณ์ถ้าใครฟังไม่ทันนะฮะก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมนี่ก็จะเคลือบสเปรย์ดีแว็กเป็นแบรนด์ของเคคาแคร์เต่าบินนะฮะอันนี้ก็เป็นแบรนด์ของผมเองผมแนะนำเลยนะครับผมตัวนี้เป็นพระเอกที่ร้านผมเลยคือใช้ยอดเยี่ยมนะฮะใช้งานง่ายด้วยเงาจริงด้วยและปกป้องรถคุณได้นะครับผมใครที่อยากให้รถเงาเงาสวยๆอยากจะมาใช้บริการที่ร้านผมไม่มีเวลาหรืออยู่ไกลนะฮะผมแนะนำซื้อน้ำยาของผมไปได้อยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมลองกดเข้าไปดูช่วงนี้ขายของของผมก็เงียบๆนิดนึงพอดีผมทำการตลาดไม่เป็นนะฮะเอาใจจริงผมก็ไม่ค่อยอยากขายสักเท่าไหร่กลัวท่านผู้ชมจะเบื่อนะครับผมแต่ถ้าไม่ขายไม่ได้นะฮะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนรายได้ลดลงยังไงก็ฝากอุดหนุนผมหน่อยนะครับผมใช้ดีจงบอกต่อครับผมรถเงาจงบอกต่อถ้าคุณเคลือบอย่างนี้สม่ำเสมอนะฮะหลังจากเราขัดสีเป็นที่เรียบร้อยรับรองครับผมรถจะออกมาเงาสวยตลอดเวลาขับไปไหนก็โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะครับผมถ้าใครไม่มีเวลานะฮะมาหาผมได้เดี๋ยวผมจัดให้ครับผมเคคาแคร์เต่าบินฮะ